ฉันชื่ออาลิเทีย เรื่องราวของฉันเป็นเรื่องจริง ฉันเป็นพวกที่ชอบอยู่ลำพังโดยธรรมชาติ เอ่อเอ่อฉันไม่มีลูก ไม่มีพี่น้อง ไม่มีพ่อแม่ เคยมีสามีครั้งหนึ่ง ถ้าพรหมลิขิตมีจริง ใครจะบอกได้ ในตลาดแกรนด์บาซ่าแห่งอิสตันบูล ฉันเลือกของที่ระลึกชิ้นหนึ่ง ฉันชอบมัน มันจะคืออะไรก็ช่าง ฉันว่ามันมีเรื่องราวน่าสนใจแน่
งั้นคุณจะขอพรอะไร ใจคุณปรารถนาอะไร
ฉันมีคำถามน่ะ คนเราขอพรอะไรตั้งสามข้อ
เดี๋ยวก็รู้
จากผู้กำกับ Mad Max Fury Road จอร์จ มิลเลอร์
โอ้
คำอธิษฐานของเขาและเธอจะเปลี่ยนโลกไปตลอดกาล
ไม่มีเรื่องเล่าไหนเกี่ยวกับการขอพรที่ไม่เป็นอุทาหรณ์สอนใจ
เราทุกคนต่างมีความปรารถนา แม้มันจะซ่อนลึกอยู่ในใจเรา นั่นคือธรรมชาติของคุณ ผมอยากรู้ว่ามันจะไปยังไงต่อ
หรือจะจบยังไง
หวัดดี
หวัดดีจ้า
เขาจะอยู่กับฉันสักพัก
ไอดิส เอลบา ทิลดา สวินตัน
ฉันเริ่มคิดแล้วว่าเราไม่น่าเจอกันเลย
อย่าพูดแบบนั้น ขอพรสิ เอาตัวรอดก่อน
ฉันอยากขอพร
ปาฏิหาริย์ตะเกียงวิเศษ สามพันปี หนึ่ง ธันวาคมนี้ ในโรงภาพยนตร์